หากิน หาเที่ยว หาเรื่อง เมืองระยอง
ระยองฮิป หากินหาเที่ยวหาเรื่องเมืองระยอง เป็น เสนอ น้ำตกคลองปลากั้ง เอ้ย น้ำตกคลองปลาก้าง มึงไปกระโดดน้ำให้ปลามันตอดเล่นไป คำพูดจากเพื่อนในวันนั้นทำให้ผมไม่คิดเลยว่าจะได้มาสัมผัสมันจริงๆในวันนี้ครับเป็นเวลานานมากแล้วที่ไม่ได้หย่อนกายาลงในธารสายน้ำที่อยู่ท่ามกลางน้ำตกพงไพร หากคุณชอบธรรมชาติผืนป่าสายน้ำอยากฟอกปอดเติมความสดชื่นแล้วก็วันนี้เราขอแนะนำน้ำตกคลองปลาก้างครับน้ำตกเล็กๆที่อาจไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นักทั้งๆที่อยู่ใกล้น้ำตกอย่างน้ำตกเขาชะเมาเพียงสี่กิโลเมตรเท่านั้นนะครับน้ำตกคลองปลาก้างเป็นน้ำตกที่มีความยาวลดหลั่นกันประมาณสามกิโลเมตรกว่าๆมีลำธารน้ำตกกลางป่าดงดิบบริสุทธิ์ข้างๆลำธารทั้งสองฝั่งเต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่มีทั้งต้นว่านต่างๆเห็ดและเฟิร์นรวมไปถึงมอสที่ขึ้นปกคลุมหินอย่างหนาแน่นบรรยากาศเขียวขจีตลอดเส้นทางเลยครับส่วนที่มาของชื่อน้ำตกนั้นเนี่ยเขาเล่ากันว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับน้ำตกมีชื่อว่าน้ำตกคลองปลากั้ง กั้งนะครับเพราะว่ามีปลากั้งเนี่ยชุกชุมมากๆต่อมาด้วยภาษาพูดทำให้ชื่อนั้นเนี่ยเพี้ยนมันนิดนึงฮะ ก็เลยกลายมาเป็นน้ำตกคลองปลากั้งจนถึงปัจจุบันเนี่ยแหละครับตามคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่บอกว่าปัจจุบันนี้ปลากั้งมีจำนวนน้อยแล้วครับไม่มากเหมือนแต่ก่อนครับ น้ำตกคลองปลากั้งมีเจ็ดชั้นด้วยกันครับแบ่งเป็นชั้นเล็กๆได้แก่วังช้างผ่านลานผีเสื้อแอ่งเครือสะบ้าลานประตูผาธารเกาะกลางวังกระชายและปิดท้ายที่ธารสายหมอกครับ รวมระยะทางทั้งหมดเท่ากับ สามพันหกร้อยยี่สิบ เมตรครับแต่เป็นระยะทางที่สูงชันทีเดียวครับต้องใช้ความระมัดระวังและก็พละกำลังในการเดินทางพอสมควรครับไม่งั้นจะ หอบเอาได้ง่ายเลยทีเดียวนะฮะจุดเด่นของที่นี่ก็คือเดินง่ายครับสงบร่มรื่นคนไม่แน่นปีนป่ายสะดวกครับแต่อาจต้องระมัดระวังกันมากขึ้นตอนที่ขึ้นไปยังบนสุดเนี่ยแหละครับเพราะทางค่อนข้างชันครับต้องอาศัยการไต่เชือกช่วยฮะแต่ถ้าเกิดคุณได้ขึ้นไปถึงชั้นบนสุดแล้วนะครับคุณจะได้พบกับน้ำตกซู่ซ่าน้ำเย็นฉ่ำบรรยากาศสดชื่นแม่น่ากระโดดน้ำให้ปลามันตอดเล่นไปที่สุดเลยครับน้ำที่นี่ใสไหลเย็นครับมีปลาแวะเวียนมาตอดให้จักจี้เล่นเป็นระยะระยะครับแต่ไม่มากถึงขนาดต้องนั่งทำสปากันนะครับ <laughs> อันนั้นก็เยอะเกินไป เนี่ยแหละครับความงดงามของชั้นบนสุดครับที่เขาเรียกว่าธารสายหมอกครับ ใครที่ผ่านมาระยองครับอยากมาเที่ยวน้ำตกแวะมากันได้ที่น้ำตกคลองปลาก้างครับซึ่งถ้าเกิดคุณมีแรงเหลือเนี่ยนะครับมาเที่ยวสองที่ก็ได้ครับทั้งน้ำตกเขาชะเมาและน้ำตกคลองปลาก้างครับเพราะคุณซื้อบัตรครั้งเดียวเที่ยวได้สองที่เลยทีเดียวมีคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่นะครับเวลาที่เหมาะสมที่สุดกับการเล่นน้ำตกก็คือช่วงปลายฝนต้นหนาวครับน้ำจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับส่วนใครที่มาช่วงหน้าร้อนและก็หน้าฝนนะครับยิ่งถ้าเกิดฝนตกหนักๆเนี่ยนะครับต้องโทรเช็คกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาห้ามเล่นน้ำครับเพราะเกรงว่าจะโดนน้ำป่าไหลหลากแหละครับเล่นอย่างระมัดระวังกันด้วยนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวน้ำตกนะครับครั้งหน้าระยองฮิปจะพาไปเที่ยวพาไปกินหรือไปหาเรื่องที่ไหนติดตามได้ที่นี่เลยครับระยองฮิปทีวีตามช่องทางนี้เลยครับ